พยุดแก้ภาคระจูจะเป็นแบบไหนพยุดแก้ภากระจูจะเป็นแบบไหนไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มีไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มีมันพ้นพวกเราแล้วก็ออาปืนมากดไว้มันพ้นพวกเราแล้วก็เอาปืนมากดไว้สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้พ้นเรามันพ้นเรามันพ้นเรา คนยากคนจนต้องสู้ดิบโลนอย่างคนแขน็งคนยากคนจนต้องสู้ดิบโลนอย่างคนแข็งทหารตอบแทนเอาเงินไปซื้อาอาวุธสงครามทหารตอบแทนเอาเงินไปซื้ออา,า,า,าวุธสงครามปัญหาราคายางเขาแก่ยังไงคุณรู้ไหมปัญหาราคายางเขาแก่ยังไงคุณรู้ไหมมันพูดได้ไงให้เอาไปฆ่าตีดาวอังคามมันพูดได้ไงให้เอาไปฆ่าทีดาวังคามยาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมัญญาอ่อน Get out ให้สวสองร้อยห้าสิบเลือกนายกเข้าให้สวสองร้อยห้าสิบเลือกนายกต้องเล่นสกับปลงเพราะเอาชนะดีๆไม่ได้ต้องเล่นสกับปลงเพราะเอาชนะดีๆไม่ได้เขียนรัฐธรรมนูญแบบผลกันชัดๆเขียนรัฐธรรมนูญแบบผลกันชัดๆเราขอปลอบประกาศว่าไม่รับกองโจรเราขอปลอบประกาศว่าไม่รับกองโจรไม่รับกองโจม What no what?